เป็นครั้งแรกในคอนเสิร์ตนี้ที่แบบได้ยินคุณแอมพี่แอมสวยอะไรแบบก็คือพูดง่ายๆคือชมว่าสวย ชมว่าดูเด็กกว่าอายุจริง
สวยสดใส ย้อนวัยกลับไปในยุค 90 นะคะ คิดไม่ผิดเลยค่ะที่ดึงหน้าที่นี่ค่ะ
เพราะว่าอายุกำลังจะ 58 แล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนทุกคนก็คือตรงนี้ร่องแก้มแล้วก็ตรงนี้มันก็จะห้อยกรอบหน้าหรือเหนียงเนี่ยตรงเนี้ยเหนียงแล้วก็หนังตาด้วย ตาบนมันก็หล่น ตาล่างก็มีถุง
ปัญหาของแหม่มที่ตัดสินใจทำให้ตัดสินใจมาดึงหน้าเนี่ยก็คือเราเริ่มรู้สึกถึงความหย่อนคล้อยของแก้มนะคะแหม่มเป็นคนมีขากรรไกรค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว สิ่งแรกที่รู้สึกคือ ถ้านี่คือบวมแล้ว ฉันแฮปปี้มากเลย เพราะว่าขณะที่บอกว่าเพิ่งผ่าเสร็จแล้วหน้ายังบวมอยู่เนี่ยเรายังเห็นเลยค่ะว่า นี่คือกรอบหน้าของเรากลับมาแล้ว แล้วก็ ไม่มีช้ำแบบน่ากลัวหรือบวมแดงอะไรเลย
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าอยากเป็นตัวเอง แต่ในเวอร์ชั่นที่สดชื่นขึ้น สดใสขึ้นและดูเด็กลง โรงพยาบาล W คือคำตอบนะคะแอมอยากจะบอกว่าขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ